คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นกันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะว่าด้วยเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะสืบเนื่องมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เริ่มมีความกังวลต่อการกลับมาระบาดระลอกที่ 2 ของโควิด -19 ทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในจีนนะคะส่งผลกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วทั้งโลกเลยอย่างตลาดหุ้นของสหรัฐเองสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะภาพรวมของดัชนีดาวโจนส์นะคะปรับตัวร่วงลงกว่า 5.6% S&P 500 ลงไป 4.8% NASDAQ ลงไป 2.3% ซึ่งก็ถือว่าเป็นการร่วงลงรายสัปดาห์นะคะที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะหลักๆก็เป็นเพราะเกิดกระแสความกังวลนะคะต่อการกลับมาระบาดใหม่ของโควิด -19 แล้วก็กระแสการเติบโตของเศรษฐกิจตอนนี้หลายๆประเทศนะคะก็เริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจหดตัวก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้นักทุนเทขายหุ้นแล้วก็หันกลับเข้ามาถือสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือแม้แต่เข้าซื้อเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะคะสัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามด้วยทั้งการเปิดเผยรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ท่าทีของธนาคารกลางของหลายๆประเทศนะคะว่าเขาจะส่งสัญญาณต่อการดำเนินนโยบายด้านการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง ส่วนบ้านเราเองค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เฟสที่ 4 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะยกเลิกเคอร์ฟิวก็คงต้องลุ้นกันในแง่ของกิจกรรมและความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งเรื่องการส่งออกการท่องเที่ยวก็กลับมาทำงานกันอย่างหนักหนึ่งในสิ่งที่สร้างรายได้กับประเทศค่ะก็คือการค้าการขายทั้งชายแดนแล้วก็ผ่านแดนล่าสุดทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะออกมาบอกถึงนโยบายหรือว่ามาตรการส่งเสริมการค้าบริเวณชายแดนสระแก้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีประสิทธิภาพในแง่ของการทำการค้าการขายพิเศษชายแดนซึ่งพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสระแก้วอำเภออรัญญประเทศนะคะมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการค้าแล้วก็เชื่อมโยงระบบเศรษฐกิจในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะซึ่งทางกนอ.นะคะก็เตรียมมาตรการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการจองเช่าที่ดินในช่วงครึ่งปีหลังมีโปรโมชั่นให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือว่าการจองเช่าที่ดินในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสระแก้วซึ่งทางกนอ.บอกว่า คาดการณ์นะคะว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้น่าจะสามารถจูงใจให้นักลงทุนเนี่ยหันเข้ามาลงทุนในพื้นที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมสระแก้วเพิ่มมากขึ้นซึ่งหากทำได้แบบนั้นจริงๆก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าราชการค่ะเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยของข้าราชการเพราะว่าล่าสุดทางกรมธนารักษ์นะคะ อธิบดีกรมธนารักษ์คุณยุทธนาหยิมการุณบอกว่าตอนนี้ได้ร่วมหารือกันกับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.ค่ะเขาไปสำรวจความต้องการที่อยู่อาศัยของข้าราชการทั่วประเทศนะคะเพื่อต้องการจะสร้างคอนโดมิเนียมราคาถูกจำนวน 10,000 หน่วยให้กับข้าราชการที่มีรายได้น้อยนะคะ 15,000 บาทจนถึง 16,000 บาทต่อเดือน ได้เช่าซื้อระยะเวลายาวๆเลย 30 ปี ราคาก็ 999,999 บาทค่ะ 9 หมดเลย ผ่อนเดือนละประมาณ 3,900 บาทนะคะ คอนโดมิเนียม 40 ตารางเมตร เบื้องต้นเนี่ยการดำเนินการในระยะแรกก็จะทำประมาณ 12 อาคาร ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะมีโซนสุขุมวิทพระราม 3 ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ น่าจะเริ่มก่อสร้างอาคารแรกในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับข้าราชการเพื่อต้องการอยากจะช่วยเหลือแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตนั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่รวบรวมแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อเลยค่ะ